จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออยู่ดีๆก็ถูกเลือกมาเป็นขบวนการ ห้า สี สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้ใครรอดูหนังเก่าๆอยู่รับรองถูกใจแน่นอน ก่อนรับชมก็อย่าลืมถอดสมองวางไว้ข้างๆ เพราะหนังเรื่องนี้อยู่ห่างไกลจากคำว่าสาระ กับภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องโจชิสุ เรื่องราวของหญิงสาว ห้า คนที่ต่างไม่รู้จักกัน ถูกเลือกมาเป็นขบวนการเซนไตด้วยเหตุผลที่สุดจะติงตอง พวกเธอจะรวมพลังกันปกป้องโลกได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย
ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ เอส บี บี หนึ่งห้าแปด ทีเดียวครบจบทุกความต้องการ มีหลากหลายรายการให้เลือกลงทุน บนระบบออนไลน์ที่ดีที่สุด หากใครสนใจก็แอดกันไปได้ที่ ไลน์ แอท เอส บี บี หนึ่งห้าแปด
เปิดมาฉากแรกเราก็จะเห็นปีศาจสาหร่ายวากาเมะมากับเหล่าพวกลูกกระจอกกีกี้จับตัวศาสตราจารย์คนหนึ่งหวังจะเอาข้อมูลอะไรบางอย่างศาสตราจารย์ก็บอกกูไม่ยอมบอกมึงหรอกไอ้วากาเมะมันก็เลยปล่อยพลังใส่ศาสตราจารย์คนนั้นศาสตราจารย์ก็ร้องเรียกให้คนช่วยและแล้วฮีโร่สาวสวยของเราก็ปรากฏตัวนำโดยโจชิเรดโจชิเยลโล่โจชิเนวี่และโจชิกรีนพวกเธอกระโดดลงมาประจันหน้ากับสัตว์ประหลาดวากาเมะโจชิเรดรวมพลังห้าสีแต่เหลืองบอกเดี๋ยวก่อนไอเรดทำไมเรามีกันแค่สี่คนวะไอโจชิบลูมันหายไปไหนพวกเธอก็เลยบอกไอสัตว์ประหลาดให้รอก่อนแป๊บหนึ่งมาไม่ครบห้าคนพวกเธอใช้ท่าไม้ตายไม่ได้เธอโทรกลับไปหาบลูว่ามึงทำอะไรอยู่โจชิบลูบอกว่าเธอไม่ว่างเธอมาดัดขนตาโจชิเรดก็ถามว่าระหว่างดัดขนตากับต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเพื่อปกป้องโลกอันไหนมันสำคัญกว่ากันบลูตอบอย่างมั่นใจว่าดัดขนตาสิมึงทั้งสี่คนไม่มีทางเลือกก็เลยต้องจัดการปีศาจกันเองจากนั้นหนังก็พาเราย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อนอยู่ดีๆสาวๆทั้งห้าคนก็ถูกวาร์ปตัวมาที่ฐานทัพลับแห่งหนึ่งทันใดนั้นก็ปรากฏภาพโฮโลแกรมของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าชาวเขากล่าวต้อนรับสาวๆทั้งห้าคนและบอกว่าพวกเธอจะเป็นกลุ่มพิทักษ์คุณธรรมกลุ่มใหม่แต่สาวๆกลับตกใจบอกไอ้หนวดมึงลักพาตัวกูมาหรือเปล่าเนี่ยพวกเธอก็เริ่มโวยวายแล้วก็บอกให้ปล่อยตัวพวกเธอไปบางคนเธอก็บอกว่าเธอต้องรีบไปสัมภาษณ์งานไอ้ใส่หมวกเหลืองก็บอกกูขุดถนนอยู่เอาตัวกูมาทำไมชาวก็บอกว่าให้พวกเธอนั้นใจเย็นๆเขาสร้างฐานทัพลับนี้ขึ้นเพื่อรอรับนักรบห้าสีกลุ่มใหม่ตอนนี้มีสัตว์ประหลาดจากต่างดาวที่ทยอยกันเข้ามาบุกโลกพอดีว่านักรบห้าสีกลุ่มเก่านั้นเพิ่งแยกวงกันไปฉันก็เลยต้องหากลุ่มใหม่มาแทนสาวคนหนึ่งก็ถามว่าแล้วทำไมต้องเป็นพวกเราพวกเรามีพลังพิเศษอะไรหรือเปล่าไอ้หนวดก็บอกพวกเธอไม่มีอะไรพิเศษหรอกฉันสุ่มรายชื่อเลือกจากชื่อของพวกเธอนั่นเองคนแรกอากากินาโอโกะเป็นสีแดงอากะแปลว่าสีแดงในภาษาญี่ปุ่นคนที่สองมิโดริยามะคาโนะมิโดริแปลว่าสีเขียวอาโอตะมิกะอาโอยแปลว่าสีน้ำเงินคิคาวะดะยูริเป็นสีเหลืองและคนสุดท้ายคอนโนะซุมิเละเป็นสีน้ำเงินเข้มพวกเธอก็งงว่าเหตุผลแค่นี้เองเหรอที่ใช้เลือกผู้พิทักษ์โลกแต่ไอ้หนวดก็ไม่สนใจประกาศแต่งตั้งกลุ่มนักรบห้าสีทันทีมันให้ชื่อกลุ่มของพวกเธอว่าโจชิสึตอนนั้นเองสาวๆส่วนใหญ่ก็บอกมึงปัญญาอ่อนกูไปดีกว่าจะมีก็แต่แม่สาวอากากิสีแดงที่บอกสาวๆคนอื่นว่าถ้าพวกเราไม่ทำหน้าที่นี้โลกก็จะถูกทำลายดูเหมือนแม่สาวสีแดงคนนี้จะไปปลุกความร้อนแรงในใจของสาวๆคนที่เหลือขึ้นมาวันต่อมาขณะที่อากากิกำลังทำงานอย่างจริงจังสัญญาณจากนาฬิกาข้อมือของเธอก็ดังขึ้นไอ้หนวดโผล่มาบอกว่าตอนนี้ปีศาจปรากฏตัวแล้วเธอตอบรับและออกปฏิบัติการทันทีปีศาจตัวแรกนั้นก็คือปีศาจเห็ดออรินจิเมื่อพวกเธอทั้งห้าคนมาอยู่กันครบก็สามารถรวมพลังการใช้ท่าไม้ตายโจชิทอร์นาโด จัดการเจ้าปีศาจเห็ดลงไปได้วันต่อมาเราก็จะได้เห็นชีวิตประจำวันของแม่สาวสีเหลืองที่ต้องออกไปทำงานก่อสร้างและทำงานทุกอย่างที่เธอทำได้เนื่องจากแม่ของเธอป่วยและน้องก็จะต้องเข้ามหาลัยทันใดนั้นเองสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นพวกเธอทั้งห้าคนก็ต้องมาสู้กับปีศาจไม้น้ำและสาวๆก็จัดการมันลงไปได้อีกตามเคยต่อมาเราก็จะเห็นชีวิตของสาวสีน้ำเงินเธอเป็นพนักงานร้านเสื้อผ้าอยู่แถวชิบูย่าส่วนสาวสีเขียวนั้นเป็นนักแสดงฝึกหัดที่ฝีมือการแสดงของเธอนั้นจะห่วยแตกซะเหลือเกินส่วนแม่สาวสีน้ำเงินเข้มนั้นเป็นลูกคุณหนูบ้านรวยไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรก็อยู่ได้และแล้วสัญญาณจากข้อมือของพวกเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้พวกเธอต้องไปเจอกับปีศาจแมงกะแท้ที่มีอาวุธเป็นกลิ่นตัวที่เหม็นเหมือนขี้นักรบทั้งห้าสีไม่สามารถจะเข้าใกล้ปีศาจตัวนี้ได้เลยตอนนั้นเองนักรบสีเหลืองก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเธอจะไปซื้อน้ำยาดับกลิ่นเพื่อมาสู้กับพวกมันสีแดงบอกงั้นดีเลยเดี๋ยวฉันวิ่งไปเซเว่นแป๊บหนึ่งตัดภาพมาอีกทีทั้งห้าคนก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วพวกเธอก็สามารถจัดการกับปีศาจแมงกะแท้ลงไปได้สาวสีน้ำเงินบอกทำไมปีศาจมันกระจอกจังอย่างนี้พวกเราไม่ต้องไปทั้งห้าคนก็ได้ไปกันแค่ สองสาม คนก็จัดการพวกมันได้สบายๆแต่อากากิสีแดงที่ดูเหมือนตอนนี้จะเป็นหัวหน้าก็บอกว่าไม่ได้ยังไงโจชิสึก็ต้องมีครบห้าคนถ้าต่อไปมีสัตว์ประหลาดหลายๆโผล่มาแล้วก็พวกเราจะได้พร้อมสู้กับมันแต่ต่อมาหลังจากนั้นดูเหมือนวินัยของพวกเธอก็จะอ่อนแอลงพวกเธอบางคนเริ่มจะไม่สนใจการปราบปีศาจจนไอ้หนวดชาวต้องมาดูพวกเธอบอกว่าตั้งใจปราบปีศาจกันหน่อยตอนนี้ปีศาจก็จะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆแม่สาวสีเหลืองบอกให้กูปราบปีศาจอยู่ได้เงินทองก็ไม่ให้กูเลยสักบาทกูจะเอาอะไรแดกพวกเธอจึงขอค่าปราบปีศาจจากชาวอากากิสีแดงบอกว่าชื่อกลุ่มโจชิสึนั้นมันเห่ยเกินไปแต่ชาวก็บอกจะเปลี่ยนตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วระหว่างอากากิกลับบ้านเธอก็หงุดหงิดจึงไปเตะกระป๋องเบียร์ที่อยู่บนพื้นกระป๋องเบียร์พุ่งเป็นลูกไฟไปชนไอจิโกะที่กำลังเดินสวนมาเธอจึงรู้ว่าตอนนี้เธอแข็งแกร่งขึ้นมากตอนนั้นเองอากากิก็บังเอิญไปเจอกับหนุ่มเพื่อนร่วมงานของเธอและดูเหมือนทั้งสองคนก็จะได้มาเดทกันแต่หนุ่มคนนั้นก็บอกว่าอากากินั้นจริงจังกับงานมากเกินไปหลังจากนั้นเธอก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับโปรเจกต์ที่กำลังทำและแล้วก็มาถึงวันที่เธอจะต้อง present โปรเจกต์งานใหญ่ของเธอตอนนั้นเองนะห้องประชุมนาฬิกาข้อมือของเธอก็ดังขึ้นชาวก็บอกว่าตอนนี้มีปีศาจที่แข็งแกร่งโผล่ออกมาอากากิก็บอกว่าวันนี้เธอไปไม่ได้จริงๆขณะที่ทั้งสี่คนกำลังต่อสู้กับปีศาจด้วยความเหนื่อยยากดูเหมือนว่าปีศาจตัวนี้จะแข็งแกร่งกว่าปกติทำให้ครบห้าคนก็ไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้แต่สุดท้ายอากากิก็เลือกที่จะไม่ไปเธอตัดสินใจทำเพื่อตัวของเธอเองอยู่ present งานโปรเจกต์สำคัญคืนนั้นหลังจากที่อากากิกลับมาถึงบ้านเหล่าสาวๆอีกสี่สีที่เหลือก็มาที่บ้านของเธอพร้อมหน้าตาอันสะบักสะบอมพวกเธอก็เริ่มโมโหว่าทำไมวันนี้อากากิไม่โผล่ไปเธอก็บอกว่าวันนี้เธอมีงานสำคัญไปไม่ได้จริงๆทั้งสี่คนก็บอกแล้วพวกฉันไม่มีงานเหรออากากิเผลอพูดออกไปว่าก็งานของพวกเธอนั้นเป็นแค่งานพาร์ทไทม์แต่ฉันเป็นพนักงานประจำฉันไม่ไปสักครั้งพวกเธอจะตายกันหรือไงเมื่อทั้งสี่คนได้ยินอากากิพูดดังนั้นพวกเธอก็ผิดหวังในตัวหัวหน้าทีมเป็นอย่างมากต่อมาปรากฏว่าโปรเจกต์ที่อากากินั้นเป็นหัวหน้าทีมก็โดนใจลูกค้าจนชนะการแข่งขันและดูเหมือนตอนนี้เธอจะไม่สนใจเรื่องการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอีกต่อไปแล้วไม่ว่าไอ้หนวดชาวจะโทรมาหาเธอกี่ครั้งเธอก็จะไม่รับสายต่อมาเธอตัดสินใจรับโทรศัพท์คุยกับชาวชาวเรียกเธอไปพบที่ฐานทัพและถามว่าที่ผ่านมาเธอไปไหนมาอากากิก็บอกว่าเธอนั้นต้องทำงานชาวก็เลยตัดสินใจเปิดเทปการต่อสู้ของทั้งสี่คนที่เหลือในช่วงเวลาที่อากากิไม่อยู่ถึงแม้พวกเธอจะมีท่าทีไม่เต็มใจในการมาเป็นนักรบแต่เมื่อได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดพวกเธอก็จะต่อสู้อย่างสุดกำลังและเมื่อขาดเธอไปพวกเธอก็จะใช้ท่าไม้ตายทอร์นาโดไม่ได้วันต่อมาขณะที่อากากิกำลังจะไปประชุมนัดสำคัญสัญญาณจากนาฬิกาข้อมือของเธอก็ดังขึ้น ชาวบอกว่าปีศาจตัวนี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ถ้าไม่ครบ ห้า คนก็ไม่มีหวังที่จะชนะมันได้เลย เธอต้องเลือกระหว่างอนาคตของตัวเองกับการปกป้องโลก และคราวนี้เธอก็เลือกที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวม เธอมายืนประจันหน้ากับปีศาจที่สุดจะแข็งแกร่ง แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้จะมีแค่เธอเท่านั้นที่โผล่มา เธอพยายามต่อสู้สุดความสามารถ แต่ดูเหมือนแค่พลังของเธอนั้นก็จะไม่เพียงพอ ตอนนั้นชาวก็โทรเข้ามาหาเธอ แล้วก็บอกเธอว่าคนเดียวมันจะไปสู้ได้ยังไง ไปตามง้อสมาชิกคนอื่นๆมาให้ครบ เธอจึงบอกให้ไอ้ปีศาจมันรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันรีบกลับมาไปตามเพื่อนๆก่อนนะ เธอไปเจอกับแม่สาวสีเหลืองที่กำลังนั่งทำงานพาร์ทไทม์อยู่ อากากิพยายามเกลี้ยกล่อมเธอให้ไปร่วมต่อสู้กับปีศาจ แต่ดูเหมือนเธอจะไม่ยอมทิ้งงานและเงินไป ตอนนั้นเองก็มีเด็กหนุ่มมัธยมเดินมา อากากิจึงใช้เสน่ห์ของเธอหว่านล้อมเด็กหนุ่มคนนั้น ให้ทำงานแทนแม่สาวสีเหลือง และทั้งคู่ก็ออกไปตามหาสมาชิกคนอื่นๆต่อ เธอก็ใช้วิธีการต่างๆเกลี้ยกล่อมสมาชิกคนที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นแม่สาวสีน้ำเงิน แม่สาวสีเขียว หรือแม่สาวสีน้ำเงินเข้ม จนสุดท้ายทั้งห้าคนก็กลับมารวมกันอีกครั้ง และกลับไปหาเจ้าปีศาจที่ยืนรออยู่นานแล้ว มันก็ด่าว่ามึงให้กูรอตั้งนานหายไปไหนมา เธอก็กล่าวขอโทษและพร้อมที่จะสู้ และตอนนั้นเองทั้งห้าสาวก็รวมพลังกันใช้ท่าไม้ตายโจจิสึทอร์นาโด พัดพวกสัตว์ประหลาดทั้งหมดจนพวกมันนั้นปลิวไปไกล แต่ตอนนั้นเองเจ้าปีศาจตัวนี้มันพิเศษกว่าตัวอื่นๆ มันฟื้นคืนชีพพร้อมขยายร่างใหญ่ยักษ์ อากากิรีบบอกชาวว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมครั้งนี้ปีศาจมันขยายร่างได้ ไอ้หนวดชาวก็บอกว่าแย่แล้วเขาไม่ได้เตรียมการไว้ แต่เขาก็บอกว่ากูล้อเล่น อากากิบอกล้อเล่นหาป้ามึงเหรอ จากนั้นชาวก็บอกวิธีการเรียกหุ่นยนต์ออกมา มันให้สาวๆทั้งห้าคนตะโกนพร้อมกัน บอกว่าหุ่นยนต์โจชิสุออกปฏิบัติการ ตอนนั้นเองสาวๆทั้งห้าคนก็ตะโกนขึ้นพร้อมกัน หุ่นยนต์โจชิสุก็พุ่งทะยานและมาลงจอดที่หน้าของพวกเธอทั้งห้าคน ปล่อยลำแสงดูดพวกเธอทั้งห้าคนเข้าไปในยาน พวกเธอลองกดปุ่มก็มี missile ยิงออกมาจากนมของหุ่น และสุดท้ายพวกเธอก็สามารถเอาชนะไอ้ปีศาจตัวนี้ไปได้ ต่อมาอากากิกลับมาทำงานของเธออีกครั้ง และดูเหมือนตอนนี้เธอจะไว้ใจเพื่อนร่วมทีมของเธอมากขึ้น เธอจึงมีเวลาออกไปปราบปีศาจที่บุกเข้ามายังโลก แต่ดูเหมือนสมาชิกคนอื่นๆก็ยังคงไม่รักษาวินัยอีกตามเคย และครั้งนี้เธอก็ต้องต่อสู้กับปีศาจคนเดียวอีกแล้ว และหนังโจชิสึที่เต็มไปด้วยสาระและคุณค่า อัดแน่นไปด้วยความรู้และภูมิปัญญา ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังญี่ปุ่นเรื่องนี้ บอกแล้วไงครับว่าให้ถอดสมองก่อนดู ใครที่จะคอมเมนต์ว่าหนังอะไรวะเนี่ยไร้สาระ ผมอยากท้าให้คุณไปดูหนังเต็ม และถ้าคุณได้สาระอะไรจากหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แต่ความดีงามของหนังเรื่องนี้ก็คือเหล่านักแสดงสาวๆที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีหากคุณเป็นแฟนหนังญี่ปุ่นสำหรับภาพยนตร์เรื่องโจชิสึออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง ห้าจุดหก คะแนน ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไปติดตามสปอยหนังก่อนใครได้ใน Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ